พร้อม
เลยค่ะ
เริ่มที่พี่เอิร์ธพี่มิกเลยแล้วกันครับในฐานะรุ่นพี่
ครับ
กับความรู้สึกสำหรับความสำเร็จในวันนี้ของ GMMTV ครับ
เป็นไงบ้างมิกก็ดีใจที่เราได้รับรางวัลนี้นะครับผมบอกเลยว่าเราทำซีรีส์ออกมาได้อยากให้ทุกคนได้ให้เยาวชนได้ชมกัน
ใช่ครับ
มีทั้งซีรีส์ girl love แล้วก็ boy love นะครับผมแล้วก็มีรายการต่างๆที่ทำให้ทุกคนได้แบบชื่นชมในวงการบันเทิงครับผม
ใช่ ใช่ครับก็อย่างที่พี่เอิร์ธบอกไปครับว่า จริงๆแล้วเราดีใจทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งทางองค์กรของเราเองทั้งนักแสดงแล้วก็ศิลปินทุกท่านรวมถึง staff ด้วยทุกคนดีใจมากที่เราได้รับรางวัลนี้ครับแล้วก็หวังว่าเราจะสามารถทำสื่อต่างๆให้คนในทั้งประเทศเราแล้วก็คนต่างชาติได้ดูแล้วก็ชื่นชมไปกับเราครับ
ใครใครอยู่ GMMTV มานานธรรมดา
ครับ พี่เกตนะฮะอ๋อไม่ใช่
นะพี่
เข้าอ๋อ
เอ๊ะพี่เจษมา
อ๋อโทษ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 ใครนะพี่เอิร์ธปะ
อ๋อผม11 ปีแล้วครับ
อ่า
11 ปีแล้วครับผม
แต่จริงเรารู้สึกยังไงนิทานพันดาวของเราก็คุณตามรอยกันเยอะมากเลยนะไปแบบโอ้ยขึ้นดอยตามเราไป
อ๋อ ดีใจครับที่ทำให้คนแบบทั้งทั่วโลกเลยดีกว่าที่มาสนใจในวงการบันเทิงมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็สนใจเกี่ยวกับความเป็นไทยมากขึ้นนะครับผม ก็เห็นคนแท็กมาเหมือนกันว่ามีคนแบบตามรอยไปบนดอยอย่างเงี้ยก็สวัสดีใจมากที่ทุกคนได้เห็นความสนใจตรงนี้ครับ
ใช่ แล้วก็จริงๆมีของนี่ด้วยพี่จิมมี่ผมเห็น
อืมพี่จิมมี่
มีที่ขึ้นเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ภูเขาอะไรนะ ที่ในรูปที่เขา
คูหา
VTR อะไรเงี้ย
เขาคูหา
อืม
เขาคูหา
เสนอเลยครับเสนอเลยครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง โอเคโอเค
ครับผมก็คือดีใจมากๆที่มีแฟนๆมาตามรอย ที่เขาคูหานะครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้เผยแพร่วัฒนธรรมไทยไปให้ต่างประเทศหลายๆที่แล้วก็ คือต้องบอกก่อนว่าคือแฟนๆน่ารักมากๆทุกๆที่เลยที่เราไปไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติที่เราได้แบบ
ใช่
เหมือนแสดงความเป็นไทยให้กับทุกๆคนได้เห็นครับผม
อย่างตอนที่เราไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แฟนๆเขา relax กับความเป็นไทยของเรายังไงบ้าง
คือเอาจริงๆพวกเราผมว่าพวกเรานักแสดงทุกๆคนเวลาไป แฟนมีตหรืออะไรเราก็จะ ใช้การไหว้นี่แหละเป็นการ แสดงถึงเขาเรียกว่าอะไรอะวัฒนธรรมของไทย เราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถส่งต่อให้ถึงแบบ คนต่างประเทศได้ครับผมใช่
พี่หมอจริงๆแฟนคลับเวลาเรามาหาเราเขาพยายามเรียนรู้ความเป็นไทยมากน้อยขนาดไหนเราที่เราพอจะสังเกตได้สัมผัสได้
เรียนรู้เหรอครับ ก็มีแฟนคลับหลายคนที่พยายามที่จะเข้าใจภาษาไทย ก็พยายามก็มีหลายคนที่ผม คือ ผมอยู่ตรงนี้มาประมาณ5 ปีเนาะมีแฟนคลับบางคนที่ผมพอที่จะจำได้บางคนครั้งแรกๆตอนที่เจอเขาเขายังพูดไทยไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ยจนตอนนี้บางคนก็พูดไทยก็ชัดขึ้นมากแล้วก็ รู้เขาเรียกว่าเข้าใจภาษาไทยมากขึ้นอีกเยอะเลยครับผมแล้วก็ด้วยความเป็น nature ของคนไทยเหมือนที่พี่ถาพูดในงานว่าเราบริษัทเรานักแสดงเนี่ยมีความเป็นเข้าถึงง่ายอะไรเงี้ยครับก็ แฟนๆก็ผมรู้สึกว่าแฟนๆทุกคนที่ เป็นแฟนของ GMMTV เนี่ยก็รู้สึกในแบบนั้นเหมือนกันก็คือ nature ของเราเป็นแบบนี้ครับก็รู้สึกว่าแล้วการที่ได้รางวัลนี้ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่พี่ถาคิดแล้วก็สิ่งที่พวกเราเป็นอยู่เนี่ย เรากำลังเดินมาถูกทางแล้ว แล้วก็กำลังคิดว่าเราก็จะ เผยแพร่วัฒนธรรมของไทยด้วยวิธีการแบบนี้ต่อไปครับก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ทำให้ชาวต่างชาติทั่วโลกได้มารู้จักเราในฐานะคนไทยมากขึ้นด้วย
อ่ะมาวินนี่ครับคุณวินนี่ครับ
ครับ ครับผม
ยังไงฮะเราก็ไป
ครับ
fan meet หลายประเทศแล้วเหมือนกันที่ได้มีโอกาสไป
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบว่าเหมือนผมมีโอกาสได้อยู่ตรงนี้แล้วเหมือน มันเปิดทางให้ผมได้ไปเจอแฟนๆแต่ละที่อะไรเงี้ยครับแล้วเขา ก็ยินดีที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมของเราก็ดีใจที่เราได้ทำหน้าที่ตรงนี้ครับ
แต่คุณก็มองว่าเราก็ทำหน้าที่ทูต
หึ
อ่ะไม่ต้องจริง
ก็อาจจะใช่แต่ว่าก็อย่างที่พี่ๆทุกคนพูดไปแหละครับก็มันก็เป็น เราก็มาถูกทางแล้ว
อย่างแบบเวลาไปต่างประเทศแฟนๆเขาแบบมีถามนะว่าแบบพูดภาษาไทยคำไหนหรือกินอะไร
คือมีบางคนที่เขาแบบ เขาตั้งใจมาเรียนภาษาไทยเพราะว่าเขาอยากดูซีรีส์รู้เรื่องเขาอยากแบบว่าเข้าใจ
อ่า
get มุกในซีรีส์อะไรเงี้ยผมก็มองว่ามันก็เป็นสิ่งแล้วก็เป็นโอกาสที่ดี ที่ GMMTV ได้นำให้แบบว่าคนต่างชาติหลายๆคนอ่ะอยากจะเข้าใจ culture ของคนไทย
พี่เกรซ
พี่เกดอะค่ะ
อ่ะไทยพีเรียดของเรา
ครับ
เรานี่ย้อนกลับกับชาวบ้านเขาเลยเรานี่ไทยแท้เลยอ่ะ
เราก็ค่อนข้างจะเผยแพร่อีกแนวรูปแบบหนึ่งแล้วกันครับไปวัฒนธรรมไทยสมัยก่อนอะไรเงี้ยครับก็ รู้สึกดีนะครับที่แฟนคลับ ต่างชาติอะไรเงี้ยครับเขาแบบอยากรู้ว่า อาหารหรือขนมสมัยก่อนเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือบางอย่างผมก็ไม่ค่อยได้กินเหมือนกันแต่ว่าแฟนคลับบางทีก็ถ่ายรูปมาแล้วว่าเขาไปแบบทานร้านอาหารไทยแบบโชว์มาว่าเออกินแล้วนะแบบตามรอยแล้วนะอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยครับหรือว่าใส่ชุดไทยมางาน ในตอนดู Final EP กันอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกดีแล้วนอกจากว่า จริงๆแล้วทุกคนอะพูดไปหมดแล้วใช่ไหมครับในการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยแต่ว่านอกจากเราได้เผยแพร่แล้วอะผมรู้สึกว่า เราและแฟนคลับเราได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันด้วยนอกจากเขาจะอยากเรียนรู้ภาษาเราเราก็อยากเรียนรู้ภาษา
อืม
นอกจากที่เราไปสอนเขาเขาก็สอนภาษาเราเหมือนกัน
มีคุณอยากมาเรียนมวยกับพี่เกรทไหมฮะเพราะเรื่องแรกเราก็มวยไทยเหมือนกัน
จริงๆมวยไทยมันเป็น เป็นศิลปะที่ค่อนข้างแพร่หลายอยู่แล้วอะที่ศิลปต่างชาติจะรู้อยู่แล้วครับ แล้วก็รู้สึกดีแต่ว่าผมอาจจะสอนใครไม่ได้เพราะตัวเองก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ว่ามันมีนะครับค่ายมวยอื่นๆเยอะแยะมากมายถ้าใครสนใจดูคลิปนี้แล้วก็ลองไปหากันดูนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลย
เวลาเราไป fan meet ต่างประเทศเขาอยากให้เราโชว์ไหมการต่อยมวยอะไรเงี้ยเออเขา
เพราะเขาเห็นไงว่าตอนนั้น
เราต่อยเก่งมากอ่ะ
ต่อยมวยอะไร
ก็มีครับแต่กระดูกกระเดี่ยวตอนช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยจะดีแล้วนะได้โชว์เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับได้
อ่ะ ใครจะเป็นตัวแทนฝากแฟนๆหน่อยค่ะแฟนๆ
ตัวแทนฝ่าย
GMMTV
อ่ะติดตามผลงานของ GMMTV ต่อไป
อ่ะคุณมิก
คุณมิกค่ะมา
โอเคครับผม
เดี๋ยวอาจจะเอ่ยชื่อแล้วแบบไอ้นี่ไปเลย
โอเคโอเคครับก็ขอฝากผลงานของ GMMTV แล้วกันครับผมก็อย่างที่พี่ถาได้บอกไปว่าเราจะพัฒนาทั้งไม่ว่าจะเป็นทางสื่อหรือว่าซีรีส์ของเราให้มันไปได้ดีกว่านี้แล้วก็ฝากทุกคนสนับสนุนด้วยนะครับคนไทยด้วยกันแล้วก็หวังว่าเราจะเป็น
กระบอกเสียงกระบอกเสียง
อีก อะไรนะ เป็นอีกซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งที่แบบทำให้คนต่างชาติรู้จักคนไทยมากขึ้นครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์ใช่
ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครั บ
บอกครับ เมื่อกี้แมนเต
ขอกล้องนี้นะคะขอกล้องนี้นะคะ